มาตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายยามบ่ายๆค่ะ กำไลเป็นคนที่ทำขนมทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ ไม่มีอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของการกินพอได้ค่ะ <laughs> อ่ะ มี มีน้องอยากจะกินด้วยนะคะ วันนี้กำไลจะทานขนมชั้นค่ะ ก็เห็นเขารีวิวกินอันนั้นกินอันนี้กินอันโน้นนะ กำไลมีสองอย่าง มีขนมชั้นนะคะ มีชาวบ้านเขาเดินมาขายให้ ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียวแดงนะคะ ของ เอฟ ซี แฟนคลับทางด้านคลื่นวิทยุนะคะ ทานสองอย่างเลยค่ะ กลัวอ้วนไหมคะ ไม่กลัวค่ะ <laughs> ทานไหมคะ ถ้าทานขึ้นมาค่ะ มีเพื่อนนะคะ น้องอยากกินด้วย ขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาสิ อุ๊ย <laughs> หลอกให้น้องออกกล้องนะคะ ชื่อน้องเลดี้ค่ะ เลดี้ขึ้นมาค่ะ บนโต๊ะเลยค่ะ สอนหมาให้นิสัยไม่ดีอีกไง ทานขนมชั้นกันค่ะ อุ้ยเหนียวดีนะ เหนียวดีค่ะ กำไลเพิ่งทำช่อง YouTube อาจจะไม่เก่งมากนะคะ เอาแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วกัน ที่นี่ที่บ้านน้องกำไลเองค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เลดี้กินสิ ขึ้นมา เอา ดูสิ มารยาทดีอีกนะ อุ๊ย <laughs> ตกใจหมดนะคะ เลดี้เนี่ยเป็น เป็นหมาวัดนะคะ หมาวัด กำไลไปเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก น่ารักมากเลย เป็นหมาที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่ดื้อเลยนะคะ อยากกินก็ขึ้นมาสิเนี่ย ไม่ขึ้นเป็นหมามารยาทดีอีก <laughs> อร่อยค่ะ เหนียวหนึบดีจริงๆ อุ้ย เขาทำเป็นชั้นๆ ลอกง่ายอยู่นะ ลอกเป็นชั้นๆง่ายอยู่ค่ะ ไม่มีอาหารสวยหรูรีวิวนะคะ รีวิวขนมชั้น ฝีมือชาวบ้านค่ะ ดูสิเห็นไหม นุ่มเหนียวน่าทานมากเลยค่ะ แล้วดูสีสิคะ ขอบอกสีขนมชั้น อุ้ย สีขนมชั้นกับเล็บน้องกำไลเป็นไงบ้างคะ สวยเหมือนกันไหม สีใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเนี่ย ทักทายกันแบบสบายๆนะคะ เห็นหลายๆท่านนะคะ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านทางด้านช่อง YouTube รีวิวทานอาหารกันอย่างอร่อย อร่อยมากเลยนะคะ น้องกำไลเห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ น้องกำไลรีวิวไม่เก่ง <laughs> รีวิวไม่เก่งแต่อยากจะรีวิวกับเขาบ้างนะคะ รีวิวต่อไปค่ะ เสียงรถวัยรุ่นก็ดังจังเลยนะ ดังเข้ามาถึงในบ้านนี่ บ้านกำไลติดทางอะค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวแดง หน้างาขาวค่ะ เคยได้ทานบ่อยแล้วค่ะ เพราะว่า อ่า เป็นคุณผู้ฟังนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับเอามาฝากค่ะ อืม กำลังดีเลย ตอนเป็นเด็กอะเวลาทานข้าวเหนียวแดงนี่ชอบแบบกรอบๆกรุบๆนะ แต่พอตอนนี้ฟันเริ่มไม่ค่อยดี <laughs> เวลาเคี้ยวอะไรนี่รู้สึกว่าฟันไม่ค่อยคมนะคะ ก็เลยแบบ เออ ถ้านิ่มหน่อยก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ อืม รสชาติดีไม่หวานจัดค่ะ ข้าวเหนียวแดง ขนมหวานหาทานได้ทั่วไปนะคะ บรรยากาศดีมากดูเสื้อน้อง <laughs> ลมเย็น สบาย ใบไผ่ปลิวนะคะ ใบไผ่ปลิว รอบๆบริเวณ อุ้ย ปลิวใส่หัวอีกนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ที่ช่อง YouTube Dj Kamlai พาเบิ่งด้วยนะคะ กำไลก็แบบ แบบนี้ค่ะ สบายๆนะคะ สบายๆ แล้วก็ แล้วก็ยังไม่เก่งนะคะ ขอคำแนะนำจากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Dj Kamlai พาเบิ่ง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 ค่ะ อร่อยมาก ยัมมี่ ยัมมี่ ลืมไปว่ามีฝรั่งดูอยู่ด้วยนะคะ ยัมมี่ ยัมมี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย